จากความมุ่งมั่นของทีมวิศวกร ที่จะท้าทายทุกขีดจำกัด จึงทำให้ Honda Accord ใหม่ Generation ที่ 10 เป็นยนตรกรรมที่ให้ทั้งความหรูหราสง่างาม และมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา พร้อมด้วยเทคโนโลยีเพื่อการขับเคลื่อน ทั้งขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตร VTEC Turbo 190 แรงม้า และระบบขับเคลื่อน Sport Hybrid i-MMD ที่ให้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing และฟังก์ชันความปลอดภัยอันล้ำสมัย เพื่อสร้างความมั่นใจทุกการเดินทาง ห้องโดยสารที่กว้างขวาง ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระดับพรีเมียม และทั้งหมดนี้คือ Honda Accord ใหม่ ที่สุดแห่งยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียม ที่เป็น flagship model ของเทคโนโลยีสู่โลกอนาคต นี่คือ จุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่โลกบทใหม่แห่งยนตรกรรม All New Horizon Begins.